สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค Family ค่ะอู้อู้อู้งามตาเป็นอะไร อู้ อู้ เป็นอะไรลูก ฮะ อู้อู้ พ่อจ๋าไม่อยู่งามตาวิ่งเลย
นักธุรกิจนะว่าธุรกิจอะไร
วิ่งอ้อมโคกแต่เช้าเลยอ่ะ อ่ะ
บุญของดาวไปบุญของดาวบุญดาว เนี่ยลงของดาวไปละ
อ่าอ่า อืออืออือ อือ
งานที่ด้วยนะ
อืออือ
ก็ได้เราแยกลงเยอะ
อือวาย วาย วาย พ่อจ๋าไม่อยู่พ่อจ๋าไม่อยู่คึกคักกันเลยสองพี่น้อง เออเออ โอ้ตีลังกาเออ พ่อไม่อยู่พ่อไปส่งพี่เป้ไปเรียน เออ เออก็รอละเอออยากกินน้องเน่าอยากไปด้วยบอก พี่งามอยากไปด้วยแล้ว เออเออ
อะไรกันชื่อถึงไหน
เออเออ
หืม
คิวเลย
ติดคิวซะแล้ว โอ้ย โอ้โอ้โอ้เออเออ
เออเออเออทะเลาะกันมาแล้วทะเลาะกันมาแล้วเปิดประตูเลยบอก อยากไปด้วย อ่านพี่งามก็ร้อง
ไปใจกับเอก จะติดหน่อย
เยอะเยอะโอ้โหโอ้โห
ฮะ จีบูดังมาเน่ เข้าข้างหน้าเลย
หากูข้างหน้ามันก็เชื้อธรรมชาติอะไรจบทุก
เฮ้ย เอ อ
จีวะ
ชมทุ่งบัว
เออแม่แก้ว่าแม่แก้ว่า
เออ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 อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อเออโอ้
แกน่ะจอจอ ไอ้ยไอ้เออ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 งับเบอร์ โอ้จะหนอกระเดลกระเดลอ่อน
ไอ้นมเย็น
โอ
เออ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 ้เออ
คึกคักว่ะ
เออคึกคักวันนี้
อืมกล่าวอ่ะ
น้ำตาพ่อไม่อยู่อยากไปข้างนอกดิ อืมอืม
สมส่วนแล้วนะ
อืมอืม <laughs> ท่าประจำ เออ เสียงด้วย เออ เออ
อยากกว่า
เออก็อยากจะเงียบอยู่เลยเออ
สักแค่ใดลงเลย
ฮะ
ชูใจเหรอ
ดีใจ
ชูใจอืม
แม่หนึ่งนอนไหลขึ้นมาปืน
เออ
จะไม่เอาแน่นั่นนะ
ที่ที่จะได้จะได้จะเอา
เอ้า เอ้า หยุดเล่นแล้วบ่
ไอ้กตนากี่คนนึง
จี้ก็อือฮึอือฮึ
แล้วไปคือไปอีกกลุ่มอะไรก่อนแล้วคืออะไรก่อน
ดิ้ง ทันละเด้
เตือนเตือน
เตือน
จะไปดึกยืดึกยืเลย
อันนี้จะใส่นะ
ยี่สิบเอ็ดบ่ อืม โอ้พี่งาม ไอ้กะล้อ พี่งามคึกคักแต่เช้า อืม อืม ไอ้นู่น <laughs> พี่งามก็โวยวายอยู่ด้านหลังนะคะ พ่อจ๋าไม่อยู่พ่อจ๋าไปส่งพี่เป้ไปเรียน เอ้ย
เนี่ยตัวเมงเอาเนี่ย
เอ้ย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  อย่านะอย่านะอย่านะโบ ขาหลังขาหลัง เออตอนนี้คุกเข่าเล่นแล้ว คุกเข่าเล่นกับน้องหมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาเลยเพื่อนๆหายไปไหนหมด เพื่อนๆหายหมดแล้ว เออ เออ เอ้ยโวยวายงอมตาโวยวายแล้วอยากออกไปข้างนอกแล้วครับ เปิดประตูให้หน่อยเอ้ย เอ้ยเห่ากันแล้วทีนี้เอ้า เอ้า โอ้โหงามตาก็อยากออกไปข้างนอกนะคะส่วนพี่งามก็ปิ้วปิ้วอยู่ข้างนู้น เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราพาไปดูพี่งามกันนะคะตอนนี้ เออมาแล้วมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆมาเยอะแล้วไปไปเล่นกับงามตาเลยไปเร็ว ไปเล่นเป็นเพื่อนงามตาหน่อย เออ ขี่กระจายอีกแล้วพี่งาม เออกระจายอีกแล้วพ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่อึกระจายเลยเออ เออ เอาจัดการเลย พ่อไม่อยู่นะคะตอนนี้เด็กๆทั้งสองก็โวยวายนะคะเออเออ เฮ้ย โวยวายแต่เช้านะคะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหดูแม่วาดแม่วาดแม่วาดก็โวยวาย แม่วาดก็โวยวายเอาโวยวายทั้งสามคนเลย โวยวายทั้งสามคนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยงามตาเด้งามตาเด้จะไปได้ไหม <laughs> งามตาเอาแม่กับลูกเอาแม่ปลอบลูกก่อนเอา ไม่รู้จะปลอบลูกหรือไม่รู้จะช่วยกันพังคอกออกนะคะตอนนี้ เออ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  เออเออพี่งามบอกละเอ้ยออกมาละ ออกมาแล้วหนูออกมาลูกนะออกมาน้องจ๋าออกมา เอ้ยโวยวายใหญ่เลย เอ้ยอึ อึลอยเลยแม่อึฟุ้งเลยนะ เอ้ยไม่ไหวจะเกลียแล้วแม่บอก ไม่ไหวแล้ว วีนแล้วพี่กับน้อง สามแม่ลูกไม่โมโหแล้วค่ะ พี่เล่ไม่พาพ่อเล่ไม่พาไปด้วยนะคะโอ้กอดกันให้กำลังใจกันอ่ะยังไง ให้กำลังใจหรือกำลังอ่าปรึกษาหารือกันว่าจะไปยังไงดีพวกเราสามคน นะคะเราจะไปหาพ่อจ๋ายังไงดีนะ อ่า เออ โอ้โหดูพี่งามเออ โวยวายใหญ่เลยพี่งาม งามตาดิหยุดโวยวายแล้วบ่ หยุดโวยวายหรือยัง หยุดโวยวายหรือยังลูก โอ้ยไม่โวยวายแล้วน่าจะหยุดแล้วนะคะ น่าจะพักเบรกแล้วตอนนี้งามตาเหลือพี่งามยังไม่หาย พี่งามไงลูก โอ้ยส่งเสียงเจียวเจียวพ่อจะได้ยินไหมนะ พ่อจะได้ยินไหมนะว่าหนูคิดถึงนะ โอ้โอ้ ว่าหนูอยากไปด้วยนะ หนูอยากไปส่งพี่เป้ด้วยอ่ะนะคะ ทำยังไงดี โอ้โห บอกบอกจัมโบ้แล้วตอนนี้โอ้โหโอ้จัมโบ้มาถอดหนูหน่อย บอก พี่จัมโบ้มาถอดหนูหน่อยเร็วอือหือ อือหืออืออือลอยปิ้ว นี่โมโหแล้วพ่อ อือกระจายเลยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อ นี่แน่โทษฐานไม่พาหนูไปด้วยนะคะ เออกระจายฟุ้งเต็มที่นอนเลยนะแต่เช้า อือหืออือหือเออเออ นี่นะคะก็เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่วาดน้องงามตานะคะแล้วก็พี่งามโชคเนาะนะคะอยากไปกับคุณพ่อ คราวหลังพ่อเล่ต้องพาพี่งามพาเด็กๆของเราไปด้วยนะคะ อ๋อพี่งาม อืม เป็นกำลังใจให้ครอบครัว พี่งามโชคของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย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  เออ